สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ย้อนคำทำนาย อาจารย์ชัญญาเคยเปิดไพ่ ทำนายชะตาชีวิตลุงพล จับได้เด็ก กุญแจ จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร อนุมัติออกหมายจับ นายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิต ของเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา หรือน้องชมพู่ อายุสามปี ตามหมายจับที่ ห้าสาม ทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในข้อหาพรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งเด็ก ให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพ ที่ทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ทำให้คดีนี้กลายเป็นที่สนใจของสังคมอีกครั้ง โดยวันที่หนึ่งมิถุนายน ที่ผ่านมา ศาลจังหวัดมุกดาหาร อนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลสามข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้าปี เพื่อให้เด็กนั้น พ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป มีรายงานว่า สำหรับหลักฐานในการออกหมายจับครั้งนี้ คือหลักฐานบริเวณจุดพบศพ ได้แก่กางเกงรองเท้าเส้นขนจำนวนสามเส้น ที่ตรวจ ดี เอ็น เอ จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับสามสิบหกเส้นและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมด และผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพล ย้อนเมื่อตอนลุงพลไปนั่งเปิดไพ่กับอาจารย์ชัญญา ไพ่จิตสัมผัส ตอนนั้นยังไม่เกิดเหตุการณ์มากมายขนาดนี้ ลุงพลได้ถามอาจารย์ชัญญาว่า อนาคตข้างหน้า ตัวเองจะเจออะไรบ้าง ลุงพลเคยเปิดไพ่ไว้ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดมีคนมาพูดถึงอีกครั้ง โดยลุงพลจับได้ไพ่แบ่งเค้ก อาจารย์ชัญญาบอกว่าเป็นเรื่องเงินก้อน และการจัดสรรผลประโยชน์ วันนี้ลุงพลกำลังเจอเรื่องเงิน นอกจากนั้นยังจับได้ไพ่กาน้ำร้อน อาจารย์ชัญญาทำนายว่าในใจวุ่นวายสับสน ระหว่างเรื่องของร้อน ฟืนไฟ หรือมีปัญหาจากเรื่องฉุกระหุกเร่งด่วน จับได้ไพ่เด็ก บริวารมีเด็ก บริวารที่เกี่ยวข้องกับน้ำ หนอง คลอง บึง นอกจากนั้นยังจับได้ไพ่งอนง้อขอคืนดี ที่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น แต่ที่ทำลุงหน้าเสีย เมื่อจับได้ไพ่กุญแจมือ อาจารย์ชัญญา บอกว่าจะมีเรื่องวุ่นวายสับสน และทำเอาขนลุก เมื่อลุงพลจับได้ไพ่วิญญาณ มีวิญญาณคอยติดตามลุงพลตลอดเวลา เรามาต่อกันที่ ทีมตำรวจชุดสืบสวน เล่าถึงความยากของคดีน้องชมพู่ จากจุดเริ่มต้นจนถึงตอนนี้ ใกล้ตอนอวสาน ทีมสืบเล่าว่า ปริศนาการเสียชีวิตของน้องชมพู่ แห่งบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ค้างคาใจสังคมนานปีเศษ ความจริงคดีควรปิดลงเรียบร้อย เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่มีบางส่วนทางเทคนิคยังไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเหตุผลให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ต้องขอยืดระยะเวลาออกไป ไม่ต้องการให้คนร้าย ดิ้นหลุดในชั้นศาล ตลอดหนึ่งปี คณะทำงานสางปม หนูน้อยวัยสามขวบ ทำงานกันไม่ได้หยุดพัก ทีมสืบสวนสอบสวน ตามคำสั่งของแม่ทัพศรีกากี ตัวหลักประกอบด้วย พลตำรวจโท ยันยง เวชโอสถ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ พลตำรวจตรี อัคคพล พิมลสิริ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ พลตำรวจตรีณัฐนันท์ประชุม ผู้บังคับการสืบสวน สอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ พลตำรวจตรีนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ด พลตำรวจตรีสมควร พึ่งทรัพย์ ผู้บังคับการตำรวจน้ำ พลตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร พลตำรวจเอกธีระเดช ธรรมสุธี รองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด สาม พลตำรวจเอกกิติพงศ์จิตคาม ผู้กำกับการสืบสวนสาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคสี่ พลตำรวจเอกวิจิตร บุญวัน ผู้กำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร พลตำรวจเอกพินโย ป้อมสถิต ผู้กำกับการสวัสดิการเด็กและสตรี พลตำรวจเอกศรีสัน เฟื่องสัง ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาล โคกคราม พันตำรวจเอกเผด็จ งามระม่อม ผู้กำกับการสืบสวน หนึ่ง กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจนครบาล พันตำรวจเอก เทพพนม สุวรรณรัตน์ ผู้กำกับการสืบสวนสาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคแปด พันตำรวจเอก สานติ กรเกษม ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจโทพูนสุข เตชะประเสริฐพร รองผู้กำกับการสืบสวนหนึ่ง กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พันตำรวจโทเกรียงไกรพุทธไทยสงฆ์ รองผู้กำกับการกลุ่มสนับสนุนทางไซเบอร์ กองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์ อาชญากรรมทางเทคโนโลยี และพันตำรวจโทสุริยา ณภักรีกำแหง สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรกกตูมจังหวัดมุกดาหาร ในที่สุดเตรียมสรุปสำนวนการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน ที่ใช้เวลาแกะรอยตามคำสั่งของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ตั้งแต่ลงพื้นที่เกิดเหตุวันแรก ที่พบศพเด็ก เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสาม สามารถประมวลพฤติการแห่งคดี ระบุน้องชมพู่พักอยู่ที่บ้าน มีพื้นที่ติดกับเขาภูเหล็กไฟ ได้หายตัวไปเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม มีน้องสดิ้ง พี่สาววัย สิบสี่ ปี เห็นเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนพ่อและแม่ของเด็กออกไปทำงานนอกบ้าน จากการสอบถามพยานทั่วทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครพบเห็น ชาวบ้านช่วยกันออกปูพรม ติดตามค้นหาและเชื่อว่าเด็กผู้หญิงอายุเพียงสามปี ไม่มีทางเดินหลงป่าไปไหนได้ไกล บริเวณดังกล่าวจุดเกิดเหตุพบศพ สามารถเข้าได้ห้าเส้นทาง แต่ละเส้นทางไม่มีใครพบเห็นน้องชมพู่เดินผ่าน มีเพียงเส้นทางเดียวที่ผ่านสวนยางท้ายหมู่บ้าน พยานบุคคลสองคน ให้การเห็นผู้ต้องสงสัย เดินออกมาช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ส่วนการสอบสวนอุปนิสัยของน้องชมพู่ หากมีคนแปลกหน้ามาอุ้ม จะร้องโวยวายทันที แต่ในขณะที่หายตัวไป ปราศจากเสียงร้องและขัดขืน พยานเด็ก ที่อยู่บริเวณนั้น ไม่มีใครได้ยินเสียง เชื่อว่าบุคคลที่มาพาตัวไป ต้องเป็นบุคคลรู้จัก คุ้นเคย สามารถเข้าถึงตัวเด็กได้ ประกอบด้วยบุคคลสิบคน แต่จากการตรวจสอบพยานบุคคล และพยานหลักฐานข้อมูลอื่น ในห้วงเกิดเหตุไม่มีบุคคลที่น้องชมพู่ไว้ใจ ผู้ใดอยู่ใกล้เคียง รวมถึงเส้นทางเข้าป่ายังภูเขาเหล็กไฟ เกือบทุกคนสามารถยืนยัน ถิ่นที่อยู่ให้อย่างชัดเจน นอกจากผู้ต้องสงสัยคนเดียวไม่สามารถยืนยันฐานที่อยู่ได้อย่างชัดเจน ทั้งยังมีพยานบุคคล ระบุพบอยู่ในเส้นทางที่สามารถเข้าไปยังที่เกิดเหตุได้ หลังจากเด็กหายตัวไป ผู้ต้องสงสัยขับรถกระบะไปรับพระ วัดถ้ำภูผาแอก เพื่อไปส่งยังสถานปฏิบัติธรรมอีกจังหวัด และได้พูดคุยกับพระที่เป็นพยานในเวลาต่อมา เด็กหายตัวไป แต่ข้อเท็จจริงแล้ว ยังไม่มีใครในละแวกนั้น แจ้งแก่ผู้ต้องสงสัย ถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ เมื่อสอบสวนถิ่นที่อยู่ห้วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกา ของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ต้องสงสัยไม่สามารถยืนยันได้ แต่กลับปรากฏข้อเท็จจริงว่า ได้พบกับพยานสองปากบริเวณร่องน้ำ บนเขาภูเหล็กไฟ เป็นเส้นทางลงมาจากเขา มุ่งหน้ากลับบ้านในลักษณะท่าทางมีพิรุธ พยานทั้งสองคนมีการเรียกทักทาย แต่ผู้ต้องสงสัยไม่ตอบรับ ผลการตรวจศพของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี สันนิษฐานเวลาการตายของเด็กตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้นยืนยันได้อย่างชัดเจนว่า ในขณะที่เด็กถูกทิ้งไว้จุดแรกบริเวณท้ายหมู่บ้าน ก่อนทางขึ้นภูเหล็กไฟ ยังมีชีวิตอยู่ก่อนมีการเคลื่อนย้ายไปบนจุดพบศพ สอดคล้องกับผลตรวจของนักโภชนาการ ระบุสภาพร่างกายของน้องชมพู่ หากขาดน้ำในสภาพแวดล้อม ที่มีอุณหภูมิสูง ย่อมถึงแก่ความตายได้ โดยไม่ต้องทำร้ายร่างกาย ขณะที่นักวิทยาศาสตร์ของสำนักพิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหาร ได้เก็บพยานวัตถุหลายอย่างสำคัญสุดคือเส้นผมของเด็ก ที่ถูกหั่นจำนวนหลายเส้น วัตถุพยานดังกล่าวกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ในทันที ที่เปิดเจออยู่ในรถของผู้ต้องสงสัย และเส้นผมของคนใกล้ชิด ผู้ต้องสงสัยไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุพบศพทั้งที่ไม่ได้ขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟ ตรงกับรายงานการตรวจวิเคราะห์ด้วยเทคนิคการใช้รังสีเอ็กซเรย์จากสถาบันวิจัยแสง ชินโครตอน องค์การมหาชน ขณะเดียวกันการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยหลายครั้ง ให้การเป็นพิรุธในลักษณะกลับไปกลับมา และไม่ตรงกับพยานบุคคลอื่น มีการไปข่มขู่พยานบางปาก ให้กลับคำในประเด็นเรื่องเงื่อนไขเวลาที่พบเจอสอดรับกับผลการเข้าเครื่องจับเท็จที่สรุปว่าผู้ต้องสงสัยมีพิรุธในการตอบคำถาม จากพยานหลักฐานทั้งหมด ของคณะทำงานพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบ่งชี้ได้ว่า ผู้ต้องสงสัยคนเดียวเท่านั้น จะนำตัวน้องชมพู่ ไป และมีการทอดทิ้งไว้ในจุดแรก เพื่อกลับมาทำธุระ พยานบุคคลอ้างอิงแล้วกลับเข้าไปพาตัวเด็ก ขึ้นบนเขาภูเหล็กไฟ ทิ้งไว้ในป่าลึกที่ไม่มีผู้คนเพื่อให้พ้นไปจากตัวเอง เป็นเหตุให้เด็กนั้นขาดน้ำ ขาดอาหารถึงแก่ความตาย ก่อนกลับมาจัดฉากอำพรางคดีให้หลงเป็นเรื่องการฆาตกรรม ล่วงละเมิดทางเพศด้วยการถอดเสื้อผ้า ถอดรองเท้า ตัดเส้นผม จงใจให้คล้ายเป็นเรื่องไสยศาสตร์ มนต์ดำของเขมร หวังเบี่ยงไปถึงคู่กรณี ขัดแย้งของพ่อเด็ก คณะทำงานสืบสวนสอบสวนทั้งหมด ที่ใช้เวลาคลี่คลาย หาพยานหลักฐาน มัด ผู้ต้องสงสัย นานถึงปีเศษ ได้บทสรุปเตรียมรวบรวมพยานหลักฐาน ให้พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธร กกตูม จังหวัดมุกดาหาร เสนอศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับ ผู้ต้องสงสัย ฐานทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้น ปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และฆ่าผู้อื่น อันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สามศูนย์หก และ สามศูนย์แปด